แต่ผมยังชื่นชม ยังชื่นชมหมาเนี่ย เจ้าจ๋าใช่ไหม ยังชื่นชมหมาเนี่ย มันยังไม่ทิ้ง ยังปกป้องผืนแผ่นดินไทยเลยนะครับ เราไม่ควรนะครับไม่ชมไม่ให้กำลังใจทหารแล้ว ผมเป็นอดีตตำรวจครับผมไม่ใช่ทหารแล้วครับ แต่ในยามที่ ประชาชนคนไทยที่เขาทำหน้าที่ทหารออกไปทำหน้าที่ปกป้องดินแดนไทยปกป้องผืนแผ่นดินไทย ของเรานะครับไม่ให้ชาติอื่นมารุกรานเนี่ย เราต้องช่วยกันครับ พวกเราใครจะทะเลาะกับใครจะด่าใครจะเกลียดใครอย่าเพิ่งมาด่ากันครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูตัวเลขเถอะครับ ถ้ามันยอมเปิดเผยนะผมว่ามันสูญเสียชีวิตเยอะมากนะครับ ระดับนายพล ที่บัญชาการรบของเขมรสูญเสียชีวิต2คน นะครับ ระดับรองลงมาไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่เหตุการณ์สำคัญเมื่อคืน คือปราสาทตาควาย ปราสาทตาควายเนี่ยนะครับ ทหารไทยนี่ ยึดเลยว่าเที่ยงคืนนี่มันจะยิงไม่ได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่สามารถเข้ายึดตัวปราสาทตาควายได้เพราะกำลังทหารเขมรมันยึดตัวปราสาทเขาไว้ แล้วมันก็ใช้ตัวปราสาท เป็นที่กำบัง ยิงเราก็เข้าโจมตี นะครับไอ้ปราสาทตาควายนี้ผัดกันยึดนะครับเรายึดได้มันส่งกำลังหนุนเข้ามานะครับเราถอย จนกระทั่งเมื่อคืนเนี่ย มันจะถึงข้อตกลงหยุดยิงใครยึดได้ถึงตรงไหนก็จะตรึงตรงนั้นเขาไว้และจะไม่ถอนแล้วนะครับ และปราสาทตาควายตาเมือนถมเนี่ยมันมีความสำคัญมาก ถ้ายึดโยงจากจุดในแผนที่แล้วเนี่ยมันจะกินเข้าไปในพื้นที่ทะเล ซึ่งจะทำให้ฝ่ายไทยได้เปรียบนะครับ ก็มีความจำเป็น เขมรมันก็จะพยายามยึดให้ได้ ฮุนเซนมันส่งกองกำลัง BSQ มันนะครับ ไอ้กองกำลัง BSQ เนี่ยได้รับการฝึกจากทหารไทยนะครับตอนที่ยังดีๆกันอยู่มันก็ส่งกองกำลังมาฝึกที่เรานะครับ แล้วก็มีไปฝึกเพิ่มเติมที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ยกมา โหมกำลังบุกเข้ามายึดที่ปราสาทตาควายได้ ไทยก็แก้เกม ในเมื่อลูกศิษย์ที่ฝึกให้กับมือ มันกล้ามาลุกลานดินแดนไทย ไทยถึงกับต้องส่ง ร31 รอนะครับ ทหารรักษาพระองค์ หมวกแดงนักรบหมวกแดงนะครับ ที่มีศักยภาพเหนือกว่า แต่ด้วย ชัยภูมิที่เสียเปรียบนะครับชัยภูมิที่เสียเปรียบนะครับผมชื่นชมน้องนะครับ หลายๆหน่วยนะครับบางหน่วยก็ช่วยตรึงกำลังให้นะครับบางหน่วยก็ช่วยยิงสนับสนุน แต่ไอชุดร31 รอเนี่ยนะครับ ทหารรักษาพระองค์เนี่ยนะครับ ผู้บังคับบัญชาสั่งชาร์จ ก่อนถึงเที่ยงคืนประมาณ5นาที นะครับ ท่านนึกภาพตามนะครับครั้งแรกก็ยังหมอบยิงกันอยู่มึงยิงไปกูยิงมามึงยิงไปกูยิงมาเราก็ไม่กล้าใช้อาวุธรุนแรงที่จะยิงเข้าปราสาทตาควาย เพราะมันจะทำให้ตัวปราสาทพังแล้วเดี๋ยวมันก็จะเก็บหลักฐานอีกว่าเราทำลายโบราณสถาน ผู้บังคับบัญชากับน้องๆร31 รอ ใจแม่น 100% ผู้บังคับบัญชาสั่งชาร์จ ชาร์จนี่คือลุกออกจาก ที่หลบจากบังเกอร์จากคูเลต วิ่งชาร์จเลยครับ วิ่งชาร์จแบบ ไม่คำนึงถึงชีวิตเลยนะครับ ทำให้เรา ได้รับการสูญเสีย ยังไม่แจ้งยอดนะครับว่าได้รับบาดเจ็บ กี่นาย มันต้องวิ่งดาหน้ากระดานชาร์จเลย เขมรแม่นใจไม่ถึง พอเห็นทหารวิ่งเข้าชาร์จอย่างนี้นะครับมันก็ถอย ทำให้เราเนี่ยยึดปราสาท ตาควายได้ นะครับยึดปราสาทตาควายได้ แต่มันก็ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับเพราะเขาสั่งหยุดยิงซะก่อนนะครับมันก็ยังอยู่ชายปราสาทตาควายนะครับแต่ตัวปราสาทเรายึดได้นะครับ ก็ขอชื่นชมวีรกรรมของน้องๆนะครับ ผู้การกรม รักษาพระองค์ที่31นี่ก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่36นะครับ ผมจำชื่อท่านไม่ได้ครับเป็นรุ่นน้องลูกชายผมรุ่นหนึ่งนะครับ เก่งมากลูกเก่งมาก มันต้องอย่างเนี้ยนะครับ เป็นผมผมก็ทำแบบท่านครับณอุดโมอัดพุทธยถายัญญะกันเข้าไว้แคล้วคลาดปลอดภัยพระสยามเทวาธิราชปกเกล้าชาร์จเอาแผ่นดินไทยคืนมาให้ได้ ตายก็ตายแบบวีรบุรุษในสนามรบ ไม่ต้องไปกลัวแล้วครับดวงไม่ตายมันไม่ตายแล้วครับ แต่การทำอย่างนี้เสี่ยงครับเสี่ยงถือว่าเสี่ยงมากๆ เราต้องรักสามัคคีกันนะ ไอ้ที่จะมาด่ามาแขวะกันทำให้เกิดความแตกแยกในประเทศไทยเนี่ยอย่าไปทำครับ เหมือนกับมีนักการเมืองสส เด็ก น้อยคนหนึ่งมาโพสต์ด่าทหาร คุณจะมาด่าเขาทำไมวะเขาไปเสียสละ เขาไปเหนื่อยไปยากเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย คุณยังมาด่าเขาผมไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวการเมืองนะ แต่คุณไม่น่าจะมาด่าเขาเลยนะครับ ไม่เข้าท่าเลยนะครับมาโพสต์ด่าเขาอะไรเขาอย่างเงี้ย เราต้องรักผืนแผ่นดินไทยสิยามมีศึกสงครามที่ไปรบกับคนอื่น มีหมาตัวหนึ่งชื่อเจ้าเจ๋ง มันอยู่ที่ภูมะเขือมั้งครับเป็นหมาจรจัด อยู่ร่วมกับทหารตำรวจที่อยู่แนวชายแดน เวลาเขมรจะบุกเข้ามามันก็เห่าส่งสัญญาณให้ทหารรู้ตัว ถูกกระสุนตาย ในสนามรบ ดวงวิญญาณของสุนัขตัวเนี้ยยังดีกว่าคุณอีกนะ ทหารเขาไปรบเพื่อประเทศชาติเขาเจ็บจริงตายจริง แต่คุณอยู่สบาย นั่งกินข้าวกินเหล้าอยู่ที่บ้าน แนวหลังอยู่สบายพี่น้องประชาชนพลเรือนที่อยู่แนวชายแดนเขาเดือดร้อนต้องอพยพกันเป็นแสนคน ทุกคนทำหน้าที่กันเหนื่อยยาก ใครมีความสามารถด้าน เทคโนโลยีสื่อสารก็ออกมาช่วยกันคุณไปด่าเขาไม่เข้าท่าขอตำหนิตรงนี้หน่อยนะไม่เข้าท่าถึงคุณจะลบโพสต์ไปแล้วก็ตามนะครับ เป็นถึงสส ได้เงินเดือนเดือน100,000 กว่าบาท ไม่เข้าท่าเลย นะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นลูกเต้าเหล่าใครอะนะฮะ ไม่เข้าท่าเลยนะครับไม่เข้าท่าเลย ใช้คำว่าไม่เข้าท่านะครับ ท่านก็ลองหาดูในสื่อออนไลน์กันแล้วกันนะครับเขาด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองเลย นะครับเขาด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว หมาที่ตาย มันยังไม่หนีเลยครับ มันรู้คุณข้าวแดงแกงร้อนที่ทหารกินมันก็ได้กินด้วย มันอยู่ช่วยปกติหมานี่ ได้ยินเสียงปืนมันก็เอ็งเอ็งเอ็งหนีแล้วครับแต่นี่มันไม่หนี เราอยู่กันสบายเนี่ย ยังไปด่าเขา ไม่เข้าท่าไม่รู้ว่าไปฝังใจอะไร ชื่อเจ้าจ๋าหรือเจ้าเจ๋งผมก็จำชื่อหมาไม่ได้นะครับลูกชายผมก็จะเป็นคนรวบรวมข่าวกลางวันผมก็มัวติดภารกิจแต่ไม่ได้ติดตามข่าวนะครับ แต่ผมยังชื่นชม หมาเนี่ย เจ้าจ๋าใช่ไหม ยังชื่นชมหมาเนี่ย มันยังไม่ทิ้ง ยังปกป้องผืนแผ่นดินไทยเลยนะครับ เราไม่ควรนะครับไม่ชมไม่ให้กำลังใจทหารแล้วผมเป็นอดีตตำรวจครับผมไม่ใช่ทหารแล้วครับ แต่ในยามที่ ประชาชนคนไทยที่เขาทำหน้าที่ทหารออกไปทำหน้าที่ปกป้องดินแดนไทยปกป้องผืนแผ่นดินไทย ของเรานะครับไม่ให้ชาติอื่นมารุกรานเนี่ย เราต้องช่วยกันครับ พวกเราใครจะทะเลาะกับใครจะด่าใครจะเกลียดใครอย่าเพิ่งมาด่ากันครับตอนนี้นะครับ